ย้อนรอย 5 นักเตะอาร์เซนอลที่แจ้งเกิดไม่สำเร็จ แต่ก็ย้ายไปโด่งดังกับสโมสรอื่น อันดับ 5 แมทธิว อัพเซน กองหลังลูกหม้อของอาร์เซนอลที่ถูกปลูกปั้นขึ้นมาตั้งแต่ทีมเยาวชน แต่น่าเศร้าที่ไม่สามารถเบียดขึ้นมามีตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ได้ จนกระทั่งปี 2013 เป็นเบอร์มิงแฮมที่คว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์และสามารถขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมได้อย่างทันทีแถมยังถูกเรียกไปติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรก จนปี 2007 เวสต์แฮมยอมควักเงินกว่า 11 ล้านปอนด์คว้าตัวไปร่วมทีมเลยทีเดียว อันดับ 4 ลูคัส ฟาเบียนสกี้ ในด่านชาวโปแลนด์ถูกไอ้ปืนใหญ่ดึงตัวมาร่วมทีมเมื่อปี 2007 ด้วยค่าตัว 3.9 ล้านปอนด์ แต่ตลอด 7 ปีในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม เจ้าตัวไม่สามารถเบียดขึ้นมาเป็นมือหนึ่งให้กับทีมได้กระทั่งหมดสัญญาและย้ายไปร่วมทีมสวอนซีในปี 2014 ในด่านรายนี้ก็ได้รับโอกาสให้เป็นมือหนึ่งอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในปี 2018 เวสต์แฮมยอมจ่ายเงินกว่า 7.2 ล้านปอนด์คว้าตัวเข้ามาเป็นมือหนึ่งของทีม ทำให้ปัจจุบันเขายังคงเป็นนายด่านฝีมือดีระดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับ 3 เอมี่ มาร์ติเนส ในด่านชาวอาร์เจนตินที่อาร์เซนอลซื้อตัวมาปลูกปั้นตั้งแต่ปี 2010 ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวเป็นแค่นายด่านดาวรุ่งตัวสำรองของทีมเท่านั้น แถมหลายๆฤดูกาลยังถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมใช้งาน กระทั่งท้ายซีซั่นก่อน เขาได้รับโอกาสลงสนามแทนที่แบร์นด์ เลโน่ที่บาดเจ็บ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้เจ้าตัวยอมตัดสินใจย้ายออกเพื่อไปเป็นมือหนึ่งให้กับแอสตันวิลล่าในซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เพราะจนถึงตอนนี้เจ้าตัวได้รับคำชมอย่างมาก ด้วยการพาสิงห์ผงาดขึ้นมามีลุ้นพื้นที่หัวตารางอยู่ในขณะนี้ อันดับ 2 คาร์ลอส เวล่า ตัวรุกเม็กซิกันที่อาร์เซนอลคว้าตัวมาจากซีวาร์เมื่อปี 2006 ซึ่งแฟนๆไอ้ปืนใหญ่หมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะผงาดกับทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตอันใกล้ แต่หลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งต่อให้ทีมอื่นใช้งานแทบทุกฤดูกาล จนไม่ได้ลงเล่นในฐานะนักเตะอาร์เซนอลเลย กระทั่งปี 2012 เจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพเรอัลโซเซดัดอย่างถาวร และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลงเล่นในทีมไป 250 เกม ยิงไป 73 ประตูกับอีก 43 แอสซิสต์ ต่อมาปี 2008 เขาเลือกที่จะหาความท้าทายใหม่กับ LAFC ในเมเจอร์ลีกสหรัฐ และยังคงค้าแข้งอยู่จนถึงปัจจุบัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลงานในแดนลุงแซมจัดว่าสุดยอด ที่ทำไปแล้ว 62 ประตูจากการเล่น 80 เกมเท่านั้น อันดับ 1 แซสนาบี้ มาถึงคนที่บรรดาแฟนๆไอ้ปืนใหญ่เสียดายที่สุด ปีกขวาเยอรมันอย่างแซดนาบี้ที่โดดเด่นสุดๆกับบาเยิร์นณเวลานี้ โดยในปี 2011 อาร์เซนอลใช้เงินเพียง 90,000 ปอนด์คว้าตัวมาจากสตุตการ์ด ก่อนจะเริ่มต้นมีบทบาทกับทีมชุดใหญ่ในปี 2013 แต่กระนั้นก็ดูจะไม่สามารถเบียดขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมได้ ในที่สุดก็ถูกขายต่อให้กับแวร์เดอร์เบเมนในปี 2016 ด้วยค่าตัว 4.5 ล้านปอนด์ แต่หลังจากย้ายกลับมาเล่นในบ้านเกิด เขาก็กลับระเบิดฟอร์มเก่งได้ทันที โดยการซัด 11 ประตูให้กับแวร์เมน ทำให้ปีต่อมาเสือใต้ไม่รอช้า จัดการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในทันที ในราคา 7 ล้านปอนด์ แม้ปีแรกจะถูกส่งต่อให้กับฮอฟเฟนไฮม์ยืนตัว แต่ผลงานก็ไม่ธรรมดา ทำไป 10 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ กระทั่งย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นในช่วง 3 ปีหลัง ก็เป็นกำลังสำคัญทำให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างสูง คว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้ในฤดูกาลก่อนอีกด้วย สองทีมดังพรีเมียร์ลีกต้องโยกโปรแกรมในยูโรปาลีกตามที่คาดไว้ หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในยุโรปยังไม่ดีขึ้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวออกไปเยือนเรอัลโซเซดัดในศึกยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่สเปน แต่ด้วยปัญหาโควิด -19 ทำให้ทางการแดนกระทิงดุไม่อนุญาตให้เที่ยวบินจากอังกฤษเข้าประเทศในระยะนี้ ล่าสุดยูฟ่าได้ประกาศยืนยันว่าเกมของคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดกับแมนยูไนเต็ดจะย้ายไปเตะที่สนามอาริอันสเตเดียมในเมืองตูรินอิตาลี ซึ่งเป็นรังเหย้าของยูเวนตุสในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนเกมนัดที่ 2 จะยังคงกลับไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เช่นเดิมในวันที่ 25 กุมภาพันธ์